อยู่จริงอยู่จริง เนี่ยจิบแล้วข้างหน้าจิบตั้งหลายตัว โอ้ย จีบไปด้วยกู ใช้สวยมากเลยฟูโรคาร์บอนนะครับเป็นยี่สิบปอนด์ของ Zenith เอฟ ซี นะครับแล้วก็สายเนี่ยในรอบเนี่ยใช้เป็น ศูนย์จุดหก เองนะ Zenith Premium เฮ้ย อะไรวะ เนี่ยปลากัดเหรอวะ ฟองขึ้นเลยใช่เหรอใช่ด้วยแม่งกัดฟอง กัดไม่อยู่เนี่ยฟองขึ้นเต็มเลยตรงนี้ ฮ่า อยู่จริงอยู่จริง อยู่จริง มาแล้วตัวแรก ใหญ่ด้วย เฮ้ยหลุด ไปเลย ขาด ขาด คาปากไปเลย อย่างนี้ โอ้โห ช็อกลูด คาปากไปเลย ใหญ่ด้วยโลกว่าเลยตัวนี้ โอเค ช็อกลูดครับช็อกลูดไม่ได้ มัดนาน ไม่ได้ใช้งานนานไม่ได้เช็ค เอามาเอามาเอามา โอ้ย ไม่มี ขึ้นจะเข้าร่องอยู่แล้วเมื่อกี้เสือกหันหัวไปนู่น คายฟองเลยเนี่ยเห็นไหม เออ
น้องหามุมไง
เกี้ก็ ช็อกรูปจะที่เรียบร้อย นะครับจะขึ้นบกอยู่แล้ว เฮ้ยก็สั่นนี่ เนี่ยจิบแล้วข้างหน้า ลองเปลี่ยนมัดช็อคใหม่แล้วก็เปลี่ยน อ้าว เนี่ยจิบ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 เนี่ยเนี่ยใช่ใช่ เมื่อกี้มันก็กัดใกล้ๆเองไม่ได้ไกลจิบตั้งหลายตัวครับ อืม ช่อนจริง หืมใหญ่ว่ะ วิ่งก็ไม่มี ติดมินิเยอะ <laughs> เฮ้ยได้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 ยกยกได้อยู่ อุ้ย อุ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร มาแล้วตัวแรก โกบี้บู กระดี่โกบี้บูจ้า โหไซส์ ไซส์อ่ะ ให้ดูไซส์ครับผม ว้ย ใหญ่อะ ไซส์ดิ โอ้ย น่าจะมีโลหน่อยๆครับ ใหญ่มาก กระดีไม่มี่นะครับโกบี้บูนะครับนี่ ดีโกบี้บู ไซส์สวยมากเลย แล้วก็ผมใช้นะครับ ช็อค ฟลูโรคาร์บอนนะครับเป็นยี่สิบปอนด์นะครับ ของ Zenith เอฟ ซี นะครับอ่า แล้วก็สายเนี่ยในรอกเนี่ยใช้เป็น ศูนย์จุดหก เองนะ ศูนย์จุดหก ตัวนี้ก็ Zenith Premium นะครับอ่า Zenith Premium ศูนย์จุดหก สายเหนียวๆกับช่อนไซส์ โลกว่าโคตรหล่อ หลังจากตัวแรกสายรูดไป <laughs> โคตรมั่วเลยมาเดี๋ยวถ่ายรูปหน่อยครับผม เฮ้ยอยู่แล้ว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  งัดนี่งัดนี่มันคุด
เอาเหรอ
หืมเล่นเป็นกระพงเลย ขึ้นไหมขึ้นไหม เปิดปิดเบรกมานิดนึง
ตอนแรกมันจะสู้นะ
เอ้ยนั่นแหละมันคุดแล้ว เอาออกได้ปะก็
ต้องทำไงอะ
เดี๋ยวมันก็ออกมันคุดมันคุด
เหรอ
ดึงดึงงั้นไว้ หนึ่งโดนแล้วครับ ลมแรงมาก ปล่อยมันฟุตเดี๋ยวมันก็ออก ฟุต ไม่มีตาแล้ว ฟุต โอนครับโอนครับ โอนครับ โหยตัวนี้ตึงว่ะ เบรกออกเลยอะ ว้า โกบี้บูครับตัวนี้ก็ดีโกบี้บู ครับ ช็อกก็ยี่สิบปอนด์เท่านั้นนะ ร้อยครับไซส์สวย กระดี่โกบี้บูนะครับตัวนี้ นี่ โอ้ย สวยนะครับใช้ ฟูโรยี่สิบปอนด์นะครับตัวนี้ นี่นะครับมาแล้วตัวที่สองนะครับ กัดกระดี่โกบี้บูนะครับ นะครับสายที่เราใช้นี่ก็จะเป็นสาย พี อี สีสลับนะครับเป็นสี multicolor นะครับ ปี ศูนย์จุดหก Zenith Premium นะครับ ใช้แค่ ศูนย์จุดหก เท่านั้นนะวันนี้ ตึงๆเลยใช้ได้แล้วก็ช็อคที่เราต่อเนี่ยจะเป็นช็อค Zenith เอฟ ซี นะครับยี่สิบปอนด์ กับปลาไซส์ตึงๆนะครับปลาช่อนยี่สิบปอนด์ก็พอนะครับ อ่า สี่สิบห้าสิบปอนด์ขาดนี่ไม่ใช่ปลาช่อนแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวตามต่อครับผมโอเค หนึ่งตัวครับ อยู่แล้วอยู่แล้วหนิงได้แล้วใจเย็นใจเย็นงัดงัดตั้งคันดิทำไมไม่ชอบตั้งคันวะ ชอบวินเราอะ ใจเย็นใจเย็น โอ้ เขาให้มาตกปลาช่อน เตะขึ้นมาเตะขึ้นมา
เอาอยู่เหรอ
เอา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 เตะขึ้นมา คีบขึ้นมา ระวังมือแหก
นี่
เห็นของอร่อยไม่เอาได้ไง <laughs> โอ้ดูโคตรใหญ่
อ้าว
เอ้า ไม่ได้ดูเลย
อับอายขายขี้หน้ามากเลย
ให้มาตกอะไรครับ
ตกปลาช่อน
แต่ได้
ความหวังหมู่บ้าน
ปลานิล ไอ้ปลาช่อนหน้าตาแปลกๆครับ
ปลาช่อน ปลาช่อนปลาช่อน
สุด น่าจะก็ดีแล้วครับ
ใคร ก็ดีก็ไม่บูพี่เมย์เอาผลงานไหม
นี่ คันดีมทูนะครับนี่
คันดิมทู สายซินิก เอฟ ซี นะคะสาย พี อี ตัวนี้เท่าไหร่
พี
พี อี อะไร
พรีเมียมไม่ใช่ เอฟ ซี
เออพรีเมียมอันนี้กี่ปกี่
ศูนย์จุดหก
ศูนย์จุดหก สายหน้าสิบห้า
ใช่แล้ว
นี่ โอ้ยอุตส่าห์คิดว่าจะรอดแล้วเชียว เราจะเอาไปเหรอ
นู่นใส่กระชังเขา
แล้วเขาก็ถามคนนี้น้องใครว่า เอาก็เอา เอาไปใส่กระชังให้เขา เอารูปดีกว่า
อ่าเลือกไป เฮ้ยใช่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 เว้ยงัดดิน่ะเห็นไหมไม่ชอบงัดอีกแก อย่าไปวินอย่างนั้นงัดก่อนแล้วค่อยหมุนอย่าเวลาลอกลอกมันออกอ่ะอย่าไปงัดมัน งัดแล้วค่อยหมุนเอออย่าไปหมุนระระหว่างที่เบรกมันออกไม่ดี
เอา อันนี้น่าจะซ่อนมั้ง
ช่อนช่อน ช่อนแน่นอน โดนแล้วเว้ยช่อนเยอะใจเย็นใจเย็นใจเย็นมันมุดมันมุดใจเย็นใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวมันจะหลุด เราต้องหมุนนี่แล้วหมุนหมุนแล้วงั้นเออโอ้ยกงั้นมันจะ ดึงตรงตรงดึงตรง เออขึ้นมา เออพอ พอแล้วจับสายจับสายแล้วเดี๋ยวมันลงมัวแต่ดีใจปาล์มจะลงนี่อยู่แล้ว
หาใส่ไม่เจอ โอ้โห
โอ้ใหญ่วะ โอ้แต่ก็ยังเล็กกว่าของพี่อยู่ดีอะ เล็กกว่าของพี่
หมายถึงปลาใช่ไหมเล็กของของพี่
หำเนี่ย
รอดแล้วเว้ย
โอ้โหใหญ่เลย ดูดิ อืม รอดแล้วหนึ่งรอดเลย
รอดแล้วเว้ยรอดแล้วเว้ย ตัวแรกคุดดินแล้วเอามาไม่ได้ ตัวนี้พอกัดแล้วก็ปั๊ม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 เลย ได้แล้วหมูได้ สบายใจ กระดีโกบิบูของพี่เมมี่ค่ะ
Okay.
อ่าสั้นไซโล
เรากว่าได้เลย
ตึงๆเลย นี่ ใช้คัน Scenic Dream ทู นะคะ ของบริษัท เค บี Tackle แล้วก็สาย พี อี นะคะ ก็ใช้ ศูนย์จุดหก แล้วก็ใช้สายฟูโล เอฟ ซี สิบห้า ปอนด์ของ Scenic เอฟ ซี ก็เป็นของบริษัท เค บี ทั้งหมดเลยนะคะ อ่าเราขอถ่ายรูปหน่อย
Okay.
กูกดยังวะเนี่ย กดถ่ายยังวะ ถ่ายเว้ย <laughs> มึงก็ไม่กดถ่าย ตัวเล็กวะ ก็ไม่เล็กนี่หว่า มาแล้วจ้า เฮ้ยทำไมปลาดาบวะ <laughs> นะครับ ปลาช่อนนะครับ นี่กับสาย หนึ่งจุดหก Zenith Premium ช็อคสิบช็อคยี่สิบปอนด์ครับ Zenith เอฟ ซี กอก็ดีเนียนๆวัดย้ำๆวัดแรงๆวัดโหดๆเอาอยู่ครับ ศูนย์จุดหกเองนะ
Okay.
ตัวนึงเอ๊ะมันดาบหรือว่าตัวนี้วะ โอเค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไหนอะ อยู่น่ะ เอานั้นปลาเหรอ โอ้ยเขาให้มาตกปลาช่อนเมื่อเช้าก็ลอกปลานิลไปตัว
เฮ้ยปลาโนแพง เฮ้ยเราเอาเราเอาทุกสายพันธุ์
เอาแพงอ่ะ
ปลานิลเราก็ได้แล้ว
อืม
ปลาช่อนก็ได้
อืม
เราปลาบู่อีกสายพันธุ์หนึ่งจะเป็นอะไรไป
ก็ดีก็พี่บู
ก็พี่บูอีกแล้วจ้ะนึกว่าปลาช่อน
รู้ไหมรู้ไหม
ปลาลูกไหนก็ดี
โอเค ไปเฝ้าเลย ก็เท่านี้เนี่ย เฮ้ย ก็ว่ามันนึกว่าไม่อยู่ แม่งกัดโคตรเบา มาแล้วปลายางคาบุกิครับ สองจุดสี่ นิ้ว หัวจิกปลายางเลยกอเลยปลาช่อน ไม่ใช่กระพงอย่างเดียวที่ชอบ เต็มปากเต็มคอ ปลาช่อนก็ชอบ เหี้ยเต็มปากเลยว่ะ เอ้ย ใหญ่ว่ะ
แล้วคน สวิงก็ได้
เหมือนจะไม่เข้านะ อ้าว สายติด
สายน้องก็ดิน้องยังรอตัวได้รอดเลย
นั่นเหรอ โหยแล้วปลายางฉันไปไหนอะแล้วสายน้องเละเลยบอกให้ จะบอกให้ว่าเละ นี่ครับ แอนนิง ทิ้งสายไว้นะครับเพื่อมาถ่าย พันกันเละเลยครับกัดปลายางคาบุกินะครับเดี๋ยวดูก่อนเหยื่อยังอยู่เนี่ยเหมือนจะเห็นจะหัวจิก เย็ดเคเหยื่อหาย เหลือแต่หัวจิกครับตัวนี้กัดปลายางคาบุกินะครับ สองจุดสี่ นิ้วสีเลมอนนะครับ มันเอาปลายางผมไปแล้วสะบัดขาดไปแล้ว นะ ไซส์ประมาณ โลนิดๆนะครับประมาณ แปดเก้า ขีด ประมาณนี้ ไซส์สวยมากนะครับตัวนี้ใช้หัวจิกปลายางนะครับกอเลยเนียนๆครับกอช้าๆ กัดเบามากกัดแบบตึ๊บเลยนะครับแล้วก็ รอตึงแล้วก็วัดสวนเลย ครับสายที่ใช้ก็จะเป็นสาย ศูนย์จุดหก ครับซินิตพรีเมียม นะครับของบริษัท เค บี Tackle ช็อคก็ยี่สิบนะ ไปช่อนไม่ต้องอะไรมากมายครับ ฮะยี่สิบ สิบห้าก็เหลือครับ แต่ต้นตึงๆก็ไม่อยู่เหมือนกันนะ โอเคสำเร็จ จะแกะสายก่อนเนาะโอเคครับผม เฮ้ย <laughs> เฮ้ย ไม่ทันละ <laughs> เล่นไปเล่นไป
โอ้ยตัวก็น้อย โอ้ก็ไม่น้อยนะ
อ่า
หาสายไม่เจอ เอารุดแล้ว รุดแล้ว
สำเนียงมาเลย
สำเนียงอินเตอร์ ตัวที่สอง วันตุ๊บเลย วันตับ
ปวดตุ๊บปวดตับ เอาให้แน่
อ่าได้เจอตัวที่สองนี่ เออ สายเกี่ยวหัว คัน Scenic Dream ทู แล้วก็สาย พี อี ของ Scenic Premium นะคะ แล้วก็สาย Fluoro ของ Scenic เอฟ ซี จากบริษัท เค บี Tackle หมดเลย
ตีไปทำไง กอเฉย
ตีไปก็กอเฉยๆ ตีไปไกลมาก นู่นเลย
โอ้ยไกลเนาะ
ขอรูปหน่อยสิหนึ่งสองคนแล้วกัน นี่อยู่เนาะ
อืม กัดด้วย ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องไม่เป็นไรคุยไป ไม่เป็นไรพี่ <laughs> เฮ้ยมันกัดจริงๆอ่ะ <laughs> สัมผัสแอคเลยมันไม่ได้เลย มาแล้วตัวที่ห้า นี่มันกัด กระดี่ยางนะครับ ใส่สวยๆเลย นี่เหมือนเดิม ศูนย์จุดหก พรีเมียมนะครับ ใหญ่เลย โอเคครับผม ไม่ใช่สีสีนะ
ไทย
พี่เอ
ไทยไทยพิจารณาตัวเองนะเว้ยไทยเนาะ
ไม่ใช่แล้ว
ไทยไทยพิจารณาตัวเองนะ
มันแซงมันมันตีเทียบเท่าแล้วอ่ะ
ไทย
เออไม่เกี่ยวกับสีแล้วอ่ะ
ไม่เกี่ยวกับสีแล้วนะ
อืม
มองสายตาอาฆาตมาก
มันกินตัวนี้จริงดิ
กิน แต่เหมือนมันกินที่เดิมนะน้องก็ตีไปแต่ทางเดิม
ทางเดิมมึงเองไง
<laughs>
เมื่อกี้ตีนี่ตัวนี้ไปนี่
อุ้ย เออออไปกับหนูหน่อยก็ได้ อุ้ยอุ้ย
ก่อน
อุ้ยหืมไซส์งัด
เดี๋ยวนะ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 
แล้วหนุ่มไม่หมุนลอกอ่ะ ทำอะไรอ่ะ
ไม่กล้ายกอ่ะ
ยกที่ก็หมุนลอกแล้วก็ยก
อ๋อเอาหลุดแน่ว่า
ถอยถอยถอย ถอยถอยแล้วดึงตรงขึ้นมา
เออนั่นแหละ
เออ
เดี๋ยวโอ้ยไม่รอดอะ
เออ
เอ้า
เอา <laughs> สะบัดออก
ขอบคุณค่ะ ขโมย gripper เขาเลย
แล้วกลับไปตกนู้นเลยนะ
<laughs> ไม่จะอยู่ตรงนี้ ตัวที่สามมาแล้วจ้า นี่ โอ้ อ้วนกว่าเดิมอีก
ใหญ่เนี้ย
นี่ สองได้ไหมเนี่ย
ไม่ถึง
อุ้ยเราต้องบอกถึงไว้ก่อน
เอาละ <laughs> มันโนก็มา
<laughs> เราต้องบอกถึงไว้ก่อนนะ นี่อ้วนตุ๊บเลย หมายเดิมเราเลยจ้าแย่งปลาชาวบ้านเขา <laughs> นี่ คันเดิมสายเดิม อ่ะ เอารูปดีไหม
เฮ้ย
<laughs> เอาละ
อุ้ย โอ้ยกัดแรงจัง ปักเลยนะเมื่อกี้ อุ้ย อะไรวะ อุ้ยคันหลุดมือ อุ้ยหลุด <laughs> วิ่งมาตั้งไกล เฮียแม่งคันเกือบหลุดมือตั้งสองสามรอบ แรงจัดอะตัวเนี้ย ขับแดกเลย โอ้ย
เอ้ยตัวที่สี่
เอาเอาคันเบ็ดก็ดึงขึ้นดีครับมันถอย เออแล้วก็ถอยตามป่า
ตัวที่สี่มาแล้วยอมนะเท่ากันแล้วนะ
ว่าพี่ห้าละ
ไม่ได้ตอนไหนวะ
อ่ะก็เมื่อกี้ไง งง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 
อ๋อ
งงงงกูจะจับอยู่งง
ห้าแล้วเหรอ
คีเปอร์คีบ
อ๋อนึกนึกว่าหาเรื่อง ขอบคุณค่ะ
อ้าว อ้าว
เอาเอา
หวังดีผิดซะงั้นใช่ไหม
นี่มีแต่ไซส์อ้วนๆนะที่เนี่ย โลกว่าทั้งนั้นเลยจ้า
สวยงามหัวผมนะ
อันนี้เรามาอยู่ที่ไหนนะ บางปะระ
หมกปลา
บางปะระปราจีนบุรี
ปราจีนบุรี
วันนี้มาไกลนะเนี่ย แต่ว่าคุ้ม คุ้มค่ามากกับช่อนไซส์นี้ ตึงๆมือเลยจ้า กิน ตกตรงไหนก็กิน
โอ้ย
ไปตกตรงนู้นเลย
เออ
ระวังระวังระวัง ระวังระวัง น้องก็ถอยมาเออ ยกยกคันขึ้นนี่อย่ากดไปคันลง เต็มปาก
เอาติดต่อ
อ้าวเหยียบบด ลงสวิงเหยียบบด
เอา
ลงสวิงพังหมด
ขอโทษครับ นี่ เปลี่ยนสี
เป็นที่คน
พี่ชัยบอกว่า พี่ชัยบอกว่ามันเป็นที่สีก็เลยเปลี่ยนให้
ใครบอกน้องเป็นคนพูด น้องบอกเองว่ามันกัดสีนี้เปล่าวะ
มันอยู่ที่คน
นี่
นี่
นี่เขาก็โดนละ
ดูดิ ดูเต็มปากเขาเพิ่งมาเขาก็โดน
เออแล้วกูล่ะ
เหลือเหลือพี่ชายคนเดียว
ตีไป
น้องกี่ตัวแล้ว
สิบ ห้าเท่ากันเท่ากัน
ห้าตัวเท่ากันปะ
เท่ากันละ
เท่ากันแล้ว ห้าตัวเท่ากันเออ
นี่ตัวเนี้ยไอ้ตัวนี้ ตัวเนี้ย
อุ้ย
ทีเด็ด
ทางใหญ่
ใช่โคตรใหญ่ นี่ เอา อ้วนทุกตัว ไซโลขึ้นเลยค่ะวันนี้นะคะแมตช์ปลาช่อนของเราก็จบแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะกลับบ้านกัน เดี๋ยวเราให้ดูปลาก่อน นี่ วันนี้เรามาแบบทริปเหมาบ่อนะคะช่วงเช้าเราก็แบ่งให้เขานะคะแล้วก็ช่วงบ่ายก็ตกได้เท่าไหร่เขาก็ให้เราเอากลับหมดเลยอ่ะ ก็หนิงได้ห้าตัวพี่ชัยก็ได้ห้าตัวเท่ากันนะคะ อ่ะนี่เดี๋ยวเราขอฝากสาย ซีนิกพรีเมียมหน่อยนะคะเป็นสาย พี อี ของซีนิกวันนี้ที่เราใช้ก็ทั้งสองคนเลยนะคะจะใช้ ศูนย์จุดหก นะคะ
Okay.
แล้วก็สายฟูโล เอฟ ซี ตัวนี้ใช้เป็น ยี่สิบ ปอนด์
ร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยฟูโลคาร์บอนร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่เป็นฟูโลคาร์บอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ของซีนิก เอฟ ซี สองตัวนี้ก็จะเป็นของบริษัท เค บี Tackle นะคะราคาไม่แพงเหนียวเหนียวเลยจ้าจะบอกว่าทั้งสองอย่างเหนียวมากเหนียวทั้งสองตัวเลยนะคะก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับสายกระพงสายทะเลจะงานอะไรก็ได้หมดเลยค่ะเทสมาผ่านใช้ได้ ป่ะเดี๋ยววันนี้ก็ห้าโมงพระอาทิตย์ตกหมดแล้วห้าหกโมงแล้วเดี๋ยวเรากลับบ้านกันดีกว่าป่ะ ขนบ้านขนบ้านเขาว่าขนปลากลับบ้าน ไป ไปทำห่อหมก